ช่วงนี้ใครกำลังหารถที่หนีน้ำและขับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะสำหรับวันนี้นุ้ยแนะนำคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับนุ้ยนะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ นุ้ยเอามาตอบโจทย์สำหรับ วันนี้ที่เป็นผู้ประสบภัยหรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ เกี่ยวกับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้รถแบบยกสูง และขับง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ เป็นคันไหนไปไม่ได้ต้องเจ้าคันนี้เลยค่ะ เอามาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้ว Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ น้องมากับปี สิบเก้าจุดยี่สิบสอง นะคะ และตัวนี้บอกเลยลูกค้าค่ะราคาจับต้องได้จริงๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูออปชันกันก่อนเลยค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะ น้องมากับ body สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ และนี่ค่ะน้องยังแต่งด้านหน้าให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟนะคะ ตัวนี้มาเป็นไฟเดิมของโรงงานเลยค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้มาครบถ้วนค่ะ มาถึงด้านข้างกันหน่อยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ต้องขออนุญาตเห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าแม็กใหม่ยางใหม่แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ยางสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลย และที่สำคัญนะคะแม็กลายโออิซิสเป็นลายแบบว่านิยมมากๆนะคะอ่าและมาดูค่ะนุ้ยบอกเลยนะคะ ว่าช่วงล่างน้องมาแบบจัดเต็มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะคะ Profender นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเราจัดมาให้แบบคุ้มๆเลยนะคะ ออกไปลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วไปต่อค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น snorkel นะบอกเลยว่าอันนี้ติดให้มาเพื่อความสวยงามนะจ๊ะ แล้วต่อค่ะสำหรับตัวยกสูงนะคะเขามีบันไดข้างมาให้ครบถ้วนอยู่แล้วมาจากโรงงานนะ แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลค่ะ มาดูอันนี้อย่าลืมสำหรับตัว roll bar ค่ะสายลุยนะคะ ตัวนี้ใส่ roll bar ให้เรียบร้อย ขอย้ำนะว่า roll bar นุ้ยมาเป็น roll bar มือหนึ่งนะจ๊ะ มาดูด้านท้ายน้องกันหน่อยค่ะ สำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับค่ะ ฝาท้ายเบาๆ เปิดง่ายๆ แบบนี้เลยนะ น้องมากับกล้องมองหลังเรียบร้อย สกรีน Ranger นะคะ แล้วบันไดหลังนะคะ น้องมีเซ็นเซอร์มาให้คือครบวงจรจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะสำหรับออปชันด้านนอกนี่เราเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะสำหรับออปชันภายในมีอะไรกันบ้างไปชมจ้า มาถึงระบบภายในค่ะ ต้องบอกว่ามาให้ครบเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอ Android เนาะและน้องยังมีกล้องหลังให้ด้วยให้ชมเลยค่ะสำหรับกล้องหลังนะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่า ชัดเจนจริงๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าชัดจริงๆเนาะพวงมาลัยน้องมาเป็น multifunction ค่ะ สามารถปรับ control ได้ด้วยปลายนิ้วของเรานิ้วเดียวเลยค่ะ และที่สำคัญเลขไมล์คันนี้น้อยมาก หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้แบบความคุ้มค่าจัดแต่งทรงนะคะ แล้วก็พวกโช้คอัพทุกอย่างยางแม็กใหม่ เลขไมล์ยังน้อยด้วยคันนี้คุ้มมากๆค่ะ มาถึงเบาะค่ะสำหรับตัวเบาะนะคะ น้องมาเป็นเบาะหนังแบบนี้ และที่สำคัญนะคะ เบาะไม่มีย่นไม่มีย้วย เบาะหน้าและเบาะหลังสำหรับใครที่เป็นสายครอบครัวนะคะ ก็นั่งด้านหลังได้สบายมากๆค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ น้องมาเป็นเบาะหนังแล้วมีที่พักแขนให้ทุกอย่างครบหมดเลย ต้องบอกว่าใครตามหารุ่นนี้นะคะ คันนี้คุ้มค่ามาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ มาถึงด้านหน้ากันหน่อยค่ะสำหรับหัวใจหลักของน้องคันนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าได้ความเดิมจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะคะ หรือว่าโช้คอัพตัวนี้ฝากระโปรงเปิดง่ายนะ เพราะว่าฝากระโปรงน้องมาเป็นระบบโช้คอัพค่ะ และน็อตนะคะ ตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับเลย แผงกันความร้อนนะคะน็อตอยู่ครบทุกตัวค่ะ ต้องบอกว่าน้องได้ความเดิมจริงๆ ส่วนห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นี่สตาร์ทเครื่องนานมากแล้วนะ เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบมากนะคะ ใครสายรถดีเซลสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ สายลุยสายออฟโรดหรือว่าสายช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้น้ำท่วมนะคะ คันนี้ไปได้ลุยได้แน่นอนค่ะลูกค้าคะฝากไว้ด้วยกับน้อง Ford Ranger นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จด ยี่สิบสอง ค่ะลูกค้า สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Limited อ่าสี่ประตูออโต้นะ ใครสนใจ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สุดพิเศษจริงๆค่ะ และที่สำคัญจัดได้เต็มกู้ได้เต็ม อยู่จังหวัดไหนเราส่งให้คุณถึงหน้าบ้านคุณฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด แอะแอะแอะลืมบอกโปรโมชั่นของเราไปค่ะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ก่อนนะ ขอเป็นคันนี้นะคะ นุ้ยขออนุญาตเอาอย่างนี้เลยนะ โปรโมชั่นใครที่ดูจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ขออนุญาตค่าจัดค่าโอน ค่าประกันภัยรถยนต์ นุ้ยขออนุญาตไม่เก็บเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ลูกค้าค่ะ เอาไปเลยกู้เต็มๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องกู้เกิน กู้แค่นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สนใจรีบติดต่อนุ้ยมาด่วนๆนะคะ สวัสดีค่ะ